สวัสดีจ้า ป๊าด พี่น้องจนดึกข่อยนะ หากะเข้าได้มา หากะออกไปฮ้านเสริมสวย พาแต่ฮับลูกมาแต่โฮงเฮียนแล้วก็เข้าฮ้านเสริมสวยเลย ตั้งแต่ 5 โมง 6 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมงตอนนี้ 6 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย ข่อยไปอยู่ฮ้านเสริมสวย ก้นจนฮ้อน เป็นอะไรละบาดนี้ ยืดผม นี่เด้ ไปยืดผมมาแล้วก็ให้ช่างเสริมสวยเพิ่นแซมซอยให้แหน่หน่อยนึงหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าหว่างนี้หั้นนะพี่น้อง เห็นบ่ สวยบ่ มันก็สิเฮ็ดให้หัวข่อยใหญ่ๆ หน้าใหญ่ๆ แน่พี่น้อง ผมมันยังเรียบอยู่เนาะ
มันก็สิเป็นเสียงรถเสียงลา
เอา คือยังบ่อาบน้ำอยู่นะ
บ่สบายเลย
ป้า โตไปเฮ็ดเวียกเบิดมื้อ ไปช่วยนา ขัดแข้ว ล้างแข้งล้างขา คันบ่สำบายกะ ซื้อกะเปียก กินบ่กะเปียก
มาดู มาดู
อ้าวจ้ะ บ่สบายกินกะเปียกจ้ะ ซื้อกะเปียกมา เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปอยู่ฮ้านเสริมสวย ท้องฮ้องจอกจอก หิวข้าวพี่น้องเอ้ย รีดผมมาแท้เอาว่า งามบ่พี่น้อง สวยบ่ ไผบ่สวยก็อย่าเด้อ ข้อยสวยผู้เดียว สวยบ่ อันนี้ก็คุณเอื้อยข่อยตัดออกให้ งามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ สวยหรือคืออีเยือง ชมให้ข่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ชมให้ข่อยแหน่
ใครกลัวเนาะ
อ่ะ โอ้ย แมวข่อยก็หิวข้าวบ่จัก มากินข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้ข่อยสิกินอันของอีแม่บ่จักนี่ ปิ้งซี้นนี่แม่นแน่นอน มาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง มา
ซื้อกะเปียกมาแบบว่าสิกินเอง ผัวอยากให้ผัวกินพี่น้อง ข่อยกินตัวนี้
คือมันซื้อหน่อยเลย
เนาะ คิดว่าทุกเจ้าให้ต้องกินเบิดแล้วละ แม่เราเฮ็ดกับข้าวกินอยู่แล้ว งามบ่พี่น้อง ทรงผมใหม่เนี่ย กินเด็ก ใครก็ผมกูดเนาะ มันคือผู้เฒ่า เอฟซีว่าไปยืดเนาะ ก็ไปยืดละ ยืดมากก็เฮ็ดหัวใหญ่เลยบัดนี้ มันยังเรียบอยู่เนาะ รีดมาใหม่ๆ
เปิดอะไรยืด
แม่ทำมอลาโลอ่ะ รีดผมมานอน
ยืดผมมานอน 300,000 พี่น้องค่ะ ยืดผม ยืดผม 300,000
กินยาอยู่
เนี่ยได้ว่าอีแม่เห็ดเจียวพี่อะผัดลวกผัก ผัดผักสม มันต้องกินแบบนี้ ผักกาดนั่นนี่ นิ้วเขา เป็นไข่บ่
เจ็บคออือน้ำลายเจ็บ มันเจ็บคอ
ลุงก็ซาลาเปานั่น เอาไปกินไหมลูก สามก้อนนะไว้ให้น้องมื้ออื่น แล้วนะไว้อุ่นกินมื้ออื่นเช้าถึงจะอิ่มค่ะ
เลย
ใส่ตู้ไว้เด้อแมวกินเด้อ
เลย
หิวมานะมันยังกระแซ่บเบิด บ่ได้กินข้าวนำแม่เฒ่าซะบ่
ขอหน้าครั้งแมว
บ่
รับแล้ว มาหน่อยฮะ รับแล้วเลิกละ
รอบแล้ว หายแอะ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 อยู่เป็นบาดเป็นบาด
เดี๋ยวหาข่อยบอก มันจมยังว่าอีน้อยนะ
แมวมันอยู่ในตู้เสื้อผ้ามา
ปล่อยมันออกมาลุงปล่อยมันออกมาเขาไปกินอยู่
ปล่อยแล้ว
อัพเลยเด้อตู้แหวนเด้อหมาแมวเขาเด้อลูกเด้อ
โอ้ย เออว่ายุ่งไปก่อน
สวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เลิกทำมันเต้นแล้วบัดนี้
จะถอดแต่ผมมาบอก
ไปเห็ดยังอีก
เก็บไว้อ่าเตรียมสวย
เห็ดแต่ผมแล้ว อยากให้เห็ดยังอีก อยากเห็ดเล็บอีกกับเกรงใจเจ้าของห้านเนาะพี่น้องเนาะ4 ทุ่มละ เขาสินอน
คนเวียดบ่
คนลาว ไม่ได้เห็นน้ำเบียดได้เห็นน้ำลาว ดีเลยอีแม่เห็ดกับข้าวเรือไว้เนาะ หิวข้าวพอดี นั่งลูกบันทึกกันยังบ่นอนนะเจ้า
เปลี่ยนให้มันเท่ากันบ่
ไม่ยัง ไอ้นั่นก็
ก็เปียกห้ามแม่เท่านะบ่
เออ พอตอนข่อยขี่รถไปค่ะข่อยย่านนิดหนึ่งวัยรุ่นขี่เฮียงข่อยก็เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแล้วก็แนมมึงหนาข่อยเอ้า คือบ่ไปข่อยวะ แล้วก็แนมมึงหนาข่อยบ่ปากไว้กับหัว สองคน เขาก็บิดรถหนี
ตอนมา ตอนมาเนี่ย
อืม จองข่อยไปซื้อกระเปียก มันจ้องมันแนมกระเป๋าข่อย
โอ้โทษไปหับเนาะ
คุยกับเฟิร์นอยู่ คุยกับเฟิร์นเฟิร์นโทรมาคุยเป็นหมู่จน เห็ดผมแล้ว คือถือเลขเฮ้ยเอ้ย
กลัวเนาะ
บ่ได้นำ
เลข
เลขเวียดนะ
เลขรถออกเลยแบบนี้
อ๋อ14อัน1411ข่อยซื้อ411เฮ้ยรอบ6 โมง7 โมงเราบ่ได้นำ โอ้ยแต่มันละบุญบ่มีเนาะ ซื้อเลขมาค่ะ กลับหลักสี่ อ๋อกระโต411อันนั้น
เลขหยัง
เลขเวียด
ก็จะซื้อ411คู10,000มือ ซื้อเลขลาว นี่ทะเบียนรถก็เจอเลขลาว
เด้อ ออกเลขข้างหาสาม ออกเลขรถเจ้าของ
แม่น
เอามาสองตัวก็เลยซื้อ11จับหลักสี่แบบ
คอยฟัน
มาอยู่เพื่อนนำเผื่อมันให้เฮง
คอยฟันเห็นหมาคอย
รอบ 5 โมงออก51หั่น
สมัยยังเฮียนเลย พันว่ามัน เอ้าหมามันมาแต่นั่นคือมันตายไปเบิดแล้วอ่ะ สื่อน่ะ บักบ๊อบบี้อีลูกดิกอีตุ้ยมุ้ยบักซีต้า สามตัวน่ะหมาที่เคยอยู่นำกัน มันละมาหาข่อย มาเลยพี่น้องเลย มันก็มากอดมาดมมาหยัง เอ้าว่ะ คือว่ามันตายไปแล้วแต่โดนเลยนะพี่น้องเอ้ย แต่นะตอนนี้แบบ คือว่าไปอยู่นำเขาเจ้าแล้วว่ะ ไปแม่ไปแม่ว่ะ แล้วมันกระโดดความหัวไปเบิดหมานะ มันไปเกิดแล้ว
ขันดำก็ได้เลยเด้ ก็จะแก้คัดไปเลย ทาเห็ดผมอยู่นะ
411 บ่ ข่อยก็ออกซื้อกัน มันจะถึงว่าสามโตก็ถือเลยเวียน มันมาออกเลยเวียดเนาะ
ออกเลยเวียด มื้ออื่นต้องออกชูเด้อ ออกแมวเด้อ นี่บอก มึงมาอยู่นำต้องให้เฮง สิบอกให้ ไปซื้ออาหารเม็ด
มั่นใจแล้วเลขหมาเหมือนเลขหมา
มั่นใจนะ
บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อเลยว่ะ
ตั้งบ่มีดวงอะไรก่อน
มันก็เข้ามากอดมาหอมมาดมได้หมาสี่โตนะ เอ้า คือไปอยู่นำเขาเจ้าแล้ว มาให้หยังวะ
ใครอยู่อีแม่มาเขาเนาะ
ไปแม่ ไปแม่วะ มันก็ไปกับเจ้าใหม่เลยแบบนี้เดียว กระโดดขวามหัว หัวมีประตูวงหุ่นมนต์น่ะ หักตายไปแล้วหมาสมพวก หักยืนเบิดคู่โตได้หมาเนี่ย ตัวมันตัวตาย ข้อยว่า สำคนพู้นละ 5-6 ปี 5-6 ปีแต่ละตัว
เอามาเอาเนี่ย เอา เอาเดี๋ยว มาแหละ ตัวนี้หน่อย เอาแมว แมว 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 ถุงเงิน ถุงคำ ถุงทองมา
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอา งามเฮ้ยเอ้ย งาม งาม
เป็นน้องตายยังไง
เห็นหน้ามนต์ออกตอกอยู่เนาะพี่น้องวันนี้
บ่งามไป